สวัสดีครับต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผาและผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามารต่างๆผมสะสมมาในการสอบทั้งหมด 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับผมนะครับ ก็ add line ทักมาเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะเด้อ มาข้อละ 990 บาทต่อ skill <coughs> เท่านั้นนะจ๊ะ มันลั่นมันลั่น มาวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมพวกมึงถึงไม่เก่งสักทีนะครับ และหลังจากฟังคลิปนี้จบนะครับ ถ้าแก้ 2 นิสัยนี้ได้ถึงจะมาพูดนะครับ รับรองมึงจะกลายเป็นคนขยันและเก่ง โอเคไหม มาเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่ไม่เก่งนะครับ หลายคนน่ะบอกว่าไม่เก่งเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ความจริงและเหตุผลจริงๆ ก็คือพวกมึงไม่ขยันนะครับ และไม่ขยันเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้มันคือ 2 นิสัยนี้ที่พวกมึงเนี่ยมีนะ เรามาดูกันทีละอัน โอเคไหมแล้วเดี๋ยวมาแก้กันทีละจุดเนาะ ต้องพูดแรงๆพวกมึงจะเข้าใจนะจ๊ะ หลายคนบอกว่า เออ กูเนี่ยไม่เป็นนะครับ แต่แน่นอนมึงฟังก่อนนะ มึงฟังก่อน ลองคิดดูพวกมึงเป็นหรือเปล่า โอเคไหมถ้าเป็นก็คอมเมนต์มาด้วย 1นะครับ คือมึงชอบเป็นคนโทษคนอื่น แล้วก็ปัดความรับผิดชอบนะพวกมึงบอกกูไม่มีทางเป็นอย่างนี้ได้แน่นอน โอเค โอเค ฟังนะครับ โทษคนอื่นคืออะไร ผมว่ามึงสอบได้น้อยนะครับ สิ่งที่มึงจะพูดก็คือ ผมเห็นนะเพื่อนๆ หรือเด็กๆ หลายคนที่ผมสอนมาเป็นนะครับ ก็คือ เชี่ยคุณครูแม่งสอนเหี้ยชิบหาย คุณครูที่โรงเรียนแม่งสอนเหี้ย นะกูจะไปได้คะแนนสูงได้ยังไงล่ะ คุณครูแม่งตรวจเหี้ยนะ คุณครูแม่งแบบแม่ง <tsk> นะ แล้ว เพื่อนในห้องแม่งก็ไม่ช่วยกันเลยแม่งเหี้ยนะครับ นี่เห็นไหมหรือตัวอย่างง่ายๆเลย ขายของขายไม่ดีนะครับ ของเราขายไม่ดีมันบอกเศรษฐกิจแม่งเหี้ยนะ เนี่ยคือการโทษคนอื่นนะครับ การปัดความรับผิดชอบให้คนอื่น มึงลองคิดดูนะ ที่มึงได้คะแนนน้อยที่คะแนนไม่ดีแล้วมึงไปโทษคุณครูบอกคุณครูสอนเหี้ยไม่อาจจะจริงก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่มึงต้องรับผิดชอบถูกไหมมันเป็นสิ่งที่ตัวมึงที่พวกมึงเนี่ย โดนถูกไหมครับ คุณครูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราถูกไหมคะแนนเยอะคะแนนน้อย เข้ามหาลัยดีไม่ดี คุณครูเกี่ยวเหี้ยอะไรคุณครูไม่ได้อะไรถูกไหมสิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราจะได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับคะแนนถูกไหมคุณคะแนนดี apply มหาลัยดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นมึงจะต้องเป็นคนรับผิดชอบสิ่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มึงได้คะแนนน้อย มึงได้คะแนนแย่นะครับ ที่มึงไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ไปแข่งแพ้เขาหรือไม่ติดสอบไม่ติดนะ apply ที่ไหนก็ไม่มีใครรับนะครับ เหตุผลนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปให้เหตุผลกับใครทั้งนั้น มันเป็นเพราะมึง โอเคป่ะ มันเป็นเพราะมึง มึงต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเป็นเพราะมึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบไปโทษคนนู้นคนนี้นะครับ ว่าโอ้ไอ้เหี้ยเหตุผลนะทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ว่าแบบ เหตุผลที่กูไม่ได้เพราะแบบนี้ เหตุผลที่กูไม่ได้เพราะกูมาทำอันนี้แล้วมันดีกว่า ไม่จริงนะครับ เหตุผลที่มึงไม่ได้เพราะมึงอ่อนแล้วมึงห่วยแล้วมึงโง่ โอเคไหมมึงต้องเข้าใจตรงนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือมึงจะต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองนะครับ มึงเท่านั้นที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้ต้องเข้าใจก่อนไม่มีใครมาช่วยมึงจากสถานการณ์นี้นะครับ เราโทษไปเหอะเราโทษใครก็ได้นะสุดท้ายเนี่ยการที่โทษเขามันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่มึงต้องทำมึงไม่สามารถ control คนอื่นได้มึงจะต้อง control ตัวเอง control action ของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นนิสัยเนี้ยเลิกโทษคนอื่นสักทีนะครับตอนที่เรา fail รู้สึก fail รู้สึกเครียดแฟนทิ้ง นะ โดนครูด่าตอนที่อะไรนะครับได้คะแนนน้อย มึงเท่านั้นที่เป็นคนผิดมึงต้องเข้าใจก่อนนะครับ โทษทุกอย่างที่ตัวเองโอเคไหม แล้วมึงต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าไม่มีใครมาช่วยมึงนะครับไม่มีใครลากมึงออกจากเตียงมาอ่านหนังสือนะครับซื้อรถสปอร์ตให้มึงหาแฟนสวยๆให้มึงโอเคไหมมึงเท่านั้นที่จะขึ้นมาจากสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองออกจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยตัวเองนะครับนี่คือนิสัยแรกที่ ทำให้มึงเก่งนะครับที่มึงไม่เก่งสักทีเพราะมึงไปปัดความรับผิดชอบแล้วมึงไปโทษเขานะครับแล้วมึงก็เลยไม่พัฒนาตัวเองสักทีทำให้มึงขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามึงแก้นิสัยนี้ได้มึงมาโทษตัวเองมึงจะรู้สึกว่าเอ๊ะกูรู้แล้วนี่คือสิ่งที่กูทำพลาดมาเมื่อก่อนนะครับและนี่คือสิ่งที่กูจะต้องทำเพื่อที่กูจะได้ไม่พลาดในอนาคต โอเคนะครับนี่คืออันแรกนะครับอันที่สองนิสัยที่สองนะครับคือสงสารตัวเอง คนที่สงสารตัวเองเนี่ยมีเยอะมากนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นบางที วันนี้ กูไปเรียนหนังสือมาทั้งวันแล้ว นะกูไปทำงานมาทั้งวันแล้ว นะกูเหนื่อย แต่กูรู้ว่ากูต้องสอบ IELTS นะสมมติยกตัวอย่างนะครับผมจะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาตรี ปริญญาเอกผมจบโทมาแล้วนะผมจะไปเรียนต่อปริญญาเอกนะแล้วกูก็ทำงาน full time อยู่ใช่ไหมที่ IBM นะครับ กูเหนื่อยละ ทำงานมาทั้งวันกูเหนื่อยละกูกลับมา กูสงสารตัวเองละเหนื่อยเหี้ยแม่งทำงานทั้งวันสัตว์โดนหัวหน้าด่าพ่อ โอเคทำไงอ่ะกูก็เปิดทีวีดูถูกไหมครับ นี่คือการสงสารตัวเองนะครับสงสารตัวเองว่าโอ้โหกูทำงานทั้งวันแล้ว กูทำไม่สามารถไปติว IELTS เพื่อที่จะสอบได้แล้วถูกไหมครับ อันเนี้ยต้องเป็นนิสัยที่ต้องแก้นะครับพอเราเลิกสงสารตัวเองนะครับเราจะรู้ว่า เราไปให้โฟกัสที่เป้าหมายแทนที่มาสงสารตัวเองว่ากูทำงานมาทั้งวันนะครับอย่าไปคิดว่าเราทำงานมาทั้งวันอย่าไปคิดว่าโหกูทำงานมาเยอะวันนี้คือกูวันที่งานที่กูแบบเหนื่อย คิดว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเราพุ่งไปหาเป้าหมายต่อไป เข้าใจไหมนะถ้าเลิกสงสารตัวเองได้เราจะเป็นคนขยันขึ้นมาเยอะมาก นะครับผมแล้วมึงจะกลายเป็นคนเก่งขึ้นมาทันทีนะโดยอัตโนมัติเพราะมึงเป็นคนขยันเรียบร้อย โอเค <coughs> สรุปคลิปนี้นะครับผมมีอยู่2อย่างนะครับถ้าพวกมึงเหตุผลที่พวกมึงไม่เก่งสักทีเพราะว่าพวกมึงไม่ขยันนะครับพวกมึงไม่ขยันเพราะว่ามึงชอบไปโทษคนอื่นนะเรารู้สึกว่าคนอื่นเนี่ย ผิดคนนู้นคนนี้ผิดนะไม่ใช่มึงนะเราต้องเข้าใจว่าสุดท้ายถ้าเราไม่ได้เราทำพลาดอะไรสักอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วเราต้องเป็นคนแก้ไข สถานการณ์ตอนนั้นเองนะครับ ถ้าเราโง่เราต้องสอบตกนะครับ เราไม่มีใครนะ ไม่มีใครมาช่วยเรา เราต้องออกมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วเวลาเราอ่านหนังสือเหนื่อยๆอย่าสงสารตัวเองว่ากูอ่านหนังสือเยอะ คิดว่าเมื่อไหร่กูจะชนะสักที แล้วอ่านต่อนะครับสองวิธีนี้จะทำให้มึงเลิกขี้เกียจนะแล้วเป็นคนขยันสักทีนะครับ หลายคนบอกว่า เออ แต่ว่ากูไม่มีเทคนิคที่ดีนะครับทำยังไงพี่ภูผาทำยังไงทำยังไงให้เราสามารถเก่งในเวลาที่เร็วที่สุดนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีทางที่มึงจะสามารถเก่งได้ในเวลาที่เร็วนะครับ การที่มึงจะเป็นคนเรียนเก่งขึ้นมาได้นะครับ เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องเป็นต้องเรียนก็ได้นะ เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันไม่มีใครแป๊บเดียวแล้วแม่งได้นะทำไมมันถ้าทุกคนอ่ะ มันทำเวลาแป๊บเดียวเราได้ ทุกคนก็เก่งไปหมดแล้ว โอเคไหมเพราะนั้นถ้ามึงอยากเก่งต้องใส่เวลาเยอะๆนะครับ คนกล้ามใหญ่ไม่ได้เล่น 2 วันแม่งได้นะครับ ถ้าพวกมึงอ่านหนังสือเนี่ย เตรียมสอบนะครับ 8 ชั่วโมงวันนี้ แล้วมึงทำพรุ่งนี้อีก 8 ชั่วโมง แล้วมึงบอกว่ามึงทำเยอะแล้วนะ มึงเตรียมเตรียมเลย ไม่มีทางสอบติด โอเคไหมมึงจะต้องทำทุกวัน โอเค เลิกโทษตัวเอง เอ้ย ไม่ใช่ เลิกโทษคนอื่น โทษที่ตัวเองอย่างเดียว แล้วเข้าใจว่าไม่มีใครมาช่วยมึง และอย่าสงสารตัวเองนะครับ มึงจะกลายเป็นคนที่ขยันทันที และพอมึงขยัน มึงจะกลายเป็นคนเก่งโดยอัตโนมัติ โอเค ถ้าเกิดว่าใครนะครับ คิดว่าคลิปนี้ดี กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ และเกิดว่าใครอยากติดตามคอนเทนต์ดีอย่างนี้ กด subscribe ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนIELTS กับผมก็ add line ทักมาเลย990 บาทเท่านั้นนะเด้อ โอเค เจอกันคลิปหน้า bye bye